Freelancer และ Multi-Jobber ก็จะเริ่มต้นด้วยการจัดการทางการเงิน ทั้ง Passive Income แล้วก็ Active Income รวมถึงการวางแผนการลงทุน การวางแผนภาษี การสร้างหลักประกันทางการเงิน และก็สุขภาพ ก็จะช่วยต่อยอดให้กับคนทำงานอิสระได้ อย่างแรกสำคัญมาก ๆ คือประมาณการรายรับรายจ่ายทั้งที่แน่นอนและไม่แน่นอน ส่วนที่ 2 ครับการตั้งกองทุนสำรองเผื่อฉุกเฉินของเรา ส่วนที่ 3 ครับในเรื่องของการสร้างหลักประกันด้านสุขภาพนะครับและด้านทางการเงิน ส่วนที่ 4 ครับการวางแผนภาษี ส่วนสุดท้ายครับเป็นการต่อยอดเงินออมเพื่อการลงทุน เราเริ่มต้นง่ายๆครับคือเลือกพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับเราก่อน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยกระจายความเสี่ยงของการลงทุน และเลือกการลงทุน DCA ผ่านกองทุนรวม เท่านี้เองครับ เราก็สามารถจะสร้างพอร์ตการลงทุน ให้เติบโตระยะยาวและสร้าง Passive Income ได้ จริงๆ เริ่มต้นง่ายๆครับจากการประมาณการรายได้ แยกประเภทของรายได้ของเรานะครับเริ่มคำนวณใช้สิทธิลดหย่อนทางภาษีนะครับสิทธิลดหย่อนส่วนบุคคลต่างๆ แล้วก็เลือกการออมที่ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็ควรติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ เพื่อในอนาคตเราสามารถปรับแผนทางการเงินการลงทุนของเราได้อย่างถูกต้อง